เขมรเดือดนะครับแหมนี่ครับจัดชุมนุมนะครับมาฟังนะครับบอกว่าอย่าซื้อของไทยทำให้ไทยมีรายได้นะครับหยุดซื้อนะครับมันได้เงินพอมันได้เงินเสร็จใช่ไหมมันก็ไปซื้อปืน ซื้ออาวุธให้มันเยอะขึ้นแล้วก็มาลิงยุงเรานะครับดังนั้นนะครับ เรารวมตัวกันครั้งนี้นะครับรวมตัวกันอย่าใช้ของไทยหยุดใช้ของไทยนะครับชาวบ้านก็มังมองเฮียเกณฑ์กูมาทั้งนั้นนะครับ <laughs> ทำอะไรก็ทำไปเหมือนเกณฑ์มาฟังนะครับแล้วเหมือนดูคลิปนะฮะ ไอ้ที่เขาไปชุมนุมตรงแนวชายแดนนะครับที่เดินมาเขาก็จ่ายตังค์จ่ายตังค์จ่ายตังค์แล้วก็มาสร้างภาพนะครับกล้องวงจรปิดเราก็จับไว้ได้นี่ก็ทรงเดียวครับนั่งหัวเราะกันแฮ่ ไม่ให้กูใช้ของไทยแล้วกูจะใช้ของใครนะครับ นี่สนับสนุนสินค้ากัมพูเชียนะครับแม่ชาวบ้านก็นั่งมองกันประดับประเลือกนี่มีอะไรกูใช้มาสินค้ากัมพูเชียเนี่ยนะครับ ดูอีกรอบครับเราอย่าซื้อของไทยมากินนะครับชาวบ้านบอก ถ้าซื้อมากินเศรษฐกิจมันจะดีนะครับทำให้ไทยมีรายได้นะครับ นะครับแล้วก็บอกว่ามันได้เงินก็จะซื้อ ลืนปูนมาลิงยุงเรายุงนะครับนะครับนั่นนะครับประชาชนนะครับอ่ะก็นั่งฟังรู้ก็รู้ว่าเกณฑ์มาครับอ่ะ เข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับเดี๋ยวฟังคอมเมนต์กันต่อนะครับอ่ะเดี๋ยวเพื่อน <coughs> คลิปเขมรปลุกระดมชาวบ้านช่วยกันแบนสินค้าไทยนะครับบอกให้สนับสนุนสินค้าตัวเองชาวบ้านก็ถามกลับ <laughs> มึงมีอะไรกูใช้บ้าง <laughs> ชีวิตอยู่กัมพูชามากูยังไม่เห็นสินค้ากัมพูชาเลยนะครับ แหมสั่งให้แบนแล้วก็เกณฑ์กันมาระดมกันมานะครับ เดี๋ยวเรามาฟังคอมเมนต์กันดีกว่าน่าจะสนุกนะครับ มาแล้วครับคอมเมนต์แรกนะครับสินค้าเขมรมีอะไรวะกูก็ แล้วก็ใส่ผมก็ขำเลยว่าสินค้าเขมรมีอะไรอ๋อรู้แล้วอะไร call center <laughs> สแกมเมอร์นะครับหลอกคนอย่างเงี้ยนะครับเปิดบัญชีม้าอย่างเงี้ยนะครับอันนี้มีผักเน่าๆคางคกกลมผอบนะครับขายแมลงขายแมลงนะครับ ขอทานอ๋อ สินค้าครับ ขอทานเพียบเลยนะครับ โลกนี้มีสินค้าที่ผลิตจากกัมพูชาด้วยเหรอนะครับไม่รู้จริงๆนะครับ1 ถึง 1% ไหมในการส่งออกไทยไปเขมรนะครับ มันส่วนน้อยนะครับ เห็นเพื่อนบ้านมีความสุขเราก็ดีใจด้วยนะครับ ต่อมานะครับเขาบอกรักประเทศไทยนะครับ ต่อมาคนจีนก็มาแซวนะครับเขมรโดนไทยทูมีแต่ว่าไม่มีจะแดกนะครับ <laughs> ต่อมานะครับต่อเมื่อไหร่คุณกลับไปถึงจุดต่ำสุดเหมือนคราวก่อนนะครับคนที่ยื่นมือช่วยคือเรานะครับลืมไอ้พวกเฮี้ยเนี่ยมัน สันดานมันคบไม่ได้ตั้งแต่ DNA เลยครับอย่าเอามันมานะครับ หากเหม็นมันเปิดรับสินค้าไทยเมื่อไหร่ อ๋อนะครับเฮ้ยตอนนี้สินค้าไทยแพงแล้วนะครับหาซื้อยากไงนะครับ ใช่ครับพูดถูกครับคนที่นั่งฟังมันจ้างมานะครับโอ้ปวดหัวชาวบ้านก็เชื่อนะผมว่าเขาฟังไปงั้นแหละเขาก็หาซื้อสินค้าไทยแดกดูดีนะครับเพราะมันไม่มีสินค้าเขมรมันก็ไม่กล้าแดกนะครับอันนี้บอกแล้วแต่มึงจะไม่แดกก็ไม่แดกนะครับ ต้องสนใจด้วยไหมเราต้องสนใจด้วยไหมนะครับ อย่าผิดคำพูดล่ะเอ้ยอันนี้ดีอันนี้ดีอันนี้เจ็บนะครับคือมึงบอกมึงจะไม่ซื้อมึงจะผิดคำพูดล่ะกูเห็น ซื้อแดกกันช่ำนะครับ ทหารชายแดนแดกปลากระป๋องไทยทั้งนั้นนะครับ นะครับ อ่ะต่อมานะครับอีพวกที่ยกมือเย้ยวๆไม่เห็นเอาของอ๋อผงโอ้ยผงชูรสทั้งน้ำปลาของไทยทั้งนั้นนะครับ ไม่เกินเดือนซื้อมาม่าไทยแดกใช่ครับบอกให้ไล่ไปซื้อที่อื่นนะครับ ดีใจจังไม่ใช่ของไทยใช่ครับคนไทยจะดีใจมากเลยมึงไม่ต้องมายุ่งเกี่ยวกับประเทศกูนะครับมาหาหมอมาเรียนเนี่ย เราต้องสะเทือนใจไหมนะครับ ต่อมานะครับที่สบายใจเลยจ้า ยินดีด้วยที่ไม่กินนะครับแล้วแต่มึงเลยนะครับคนไทย เอาที่สบายใจตาต้องนะครับ คนไทยบอกเจ็บกี่โมงอ่ะเลิกใช้นะครับ ต่อมานะคนไทยมีพื้นฐานเศรษฐกิจผูกพันกับหลายประเทศทั่วโลกมานานแล้วนะครับนะครับพวกนี้มันโง่มันไม่ <laughs> มันนึกว่าขาดประเทศมันเราจะเจ๊งนะครับ ต่อมานะครับบอกว่า เชิญสาบส่งไปเลยจ้ะนะครับอันนี้เดี๋ยวก็จะเป็นข้อมูลเพิ่มเติมแต่ก็เดี๋ยวไม่ใช้นะครับอ่ะเรากู ต้องดีใจไหมหรือกูต้องเสียใจไหมนะครับอันนี้บอกตามสบายเลยจ้านะครับเลิกส่งลูกส่งหลานมาเรียนได้เด็กเฮียพวกนี้ก็ พูดภาษาไทยได้ก็นะครับกลับไปเนรคุณเหมือนเดิมนะครับไม่น่ามาเรียนตัดงบไปดีแล้วนะครับ แหม ข้าวไทยมันไม่มียางจริงๆนะครับช่วยมันก็ไม่มีอะไรดีขึ้นมานะครับ คนมันก็สันดานเฮียตั้งแต่ DNA แล้วนะครับ <coughs> อ่ะแน่นะครับดีใจมากๆสยามจะเก็บคลิปนี้ไว้ <laughs> รอดูใครจะอดนะครับ ไปอุดหนุนที่บ้านเธอนะครับแดกของกัมพูชาแล้วก็ซื้อของไทยไปแปะสติ๊กเกอร์ใหม่ <laughs> คนมันโง่ก็อย่างนี้แหละครับทำอะไรไม่ได้นะครับประเทศมึงจะผลิตอะไรได้นะครับ เป็นทาสจีนอยู่งั้นแหละนะครับ ทำอะไรก็โดนเขาหลอก ทั่วโลกใช้ของไทยจ้าครับตามสบายคนไทยนะครับ ตามสบายเลยเพื่อนนะครับแหม จ้างคนก็จ้างมาฟังนะครับ คนนี้คนต่อมาก็บอกคุณแอนก็บอกแล้วแต่เลยนะครับอ่ะเพื่อนๆประมาณนี้แล้วกันนะครับคอมเมนต์ก็บอกเอาที่สบายใจตอนสบายใจมึงเลยไม่ใช้ก็ไม่ได้ส่งผลกระทบอะไรกับประเทศกูอยู่แล้วนะครับแล้วเพราะก็ประเทศกูก็ไม่รู้จะแบนสินค้าอะไรประเทศมึงนะครับ นอกจากพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะฮะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ